ฮัลโหล วันนี้นะคะเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้ว มีไอเทมใหม่มาแนะนำอีกแล้ว อันนี้นะคะเป็นไดร์เป่าผมของ LESASHA Ceramic นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีไซน์สวยมากๆนะคะ เป่าไปเนี่ยก็ไม่แสบหนังหัวแล้วก็แห้งเร็วมากๆสำหรับใครที่กำลังมาเที่ยวต่างประเทศเหมือนใหม่หรือว่าคนที่กำลังไปทำงานแล้วชีวิตเร่งรีบมากๆนะคะ ต้องใช้ไดร์ที่แบบมีความแห้งไวไม่ทำลายเส้นผมด้วย ที่สำคัญไม่แสบหนังหัวเลย ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีโมเมนตัมในการ control ปรับความสมดุลด้วยนะคะ เป่าไปนานๆเนี่ยก็จะไม่เมื่อย แล้วก็ คอก็ไม่หักด้วย นี่พับเก็บง่ายมาก เหมาะสำหรับพกพาไปต่างประเทศมากๆเลยนะคะ เนี่ยวันนี้คิดไม่ผิดเลยที่พกมา ตัวนี้จะช่วยถนอมเส้นผมนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายเส้นผม ไม่แสบหนังหัว หลังจากเป่าเสร็จเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าผมไม่แห้งชื้นด้วย โอเคค่ะ วันนี้ก็เป่าผมเสร็จแล้วพร้อมออกไปเที่ยวแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครที่สนใจ ไอเทมดีๆแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ที่โรบินสันทุกสาขาเลยค่ะ LESASHA Ceramic Hair Dryer ค่ะ บ๊ายบาย